เก็บแตงกวากันนะคะ we pick the cucumber look we have one here mm ียหนึ่งลูกนะคะแล้วก็อยู่ใต้นี้ใหญ่แล้ว look at this ส h ah, look at this this mm hmm. is another big one mm hmm. this is a pickling right yes pickling more coming from the flower แตงกวาเ yeah. <Yeah. S 1> นี่ยกนได้เป็นมาสองใบไอเกิ t คิวค i มเบอร์ชีไรกิชีไรคิวค o มเบอร์ลุกแม่จ้องไว้แล้วเขาจองไว้แล้วชิลว like like right? okay. mm ีเซ e s ์ชิ e ว e เซอร์ไชิน s อ e ชิน w อ t and ช h ไ l i ิชูนี่พวกชีไรกิช e ไ t โอเค I I share you later okay have to wash first ต้องเอาไปล้างก่อนกบอันนี้เป็นส้มคอมพอร์ตนะคะ มีดอกด้วยเราต้องระวัง we Have to be careful because has a flower here So I'm gonna cut it ่น้น I think this one still No we have to cut it this kind of We eat like this. It's not sour. This one first. So we have two This is another side of the garden of the the yard. <coughs> Look what we have the eggplant. Egg I don't know how long we can we can get this one maybe a little bit longer. Mm. เก็บไว้อีกแป๊บหนึ่งนะคะมีลูกเดียวมีสองลูกนั่นอีกลูกหนึ่งูีตะนว้ทอมเมเตอร์ทเมเอเตอร์ Tomato. Tomato. Here I have one ready to eat this one ah, This one too ah, ah. Wow new one Look I didn't see this Have to pick it See beautiful Heather is pool one so got got o o ก4วันโซบิก c o m นก r t แล t e ข a t อดแต่ฉันกินฉันกินไปแล้ว1ลูกเหลือลูกเดียวแล้วก็มะเขือเทศยังเขียวอยู่นะคะด o แก้วไม้ที s ส่ still green what what variety uh, this one s o n e 1 sweet 100 Look like a Juliet, no? mm -hmm. look like a Juliet, but sweet one hundred. ไปดูหละพาที่ปลูกนะคะอันนี้เป็นมะนาวนะคะมีมะนาวน่ารักคิว this is the lemon yeah, I have lemon it will be good in the winter turn yellow in the winter อันนี้หอละพานะคะแยกมาปลูกค่ะก็ปลูกนิดเดียวพอให้ได้ทานในรัวเรือนนะคะแล้วก็มีด้านนูนแล้วก็มีในพอตอีกนะคะ <c oughs> ก็พอแล้ว Not walk past my rose the American climbing climbing America <laughs> It's beautiful today big one ออลเตอร์น์สมนี่เป็นสีสมสวยเลยวันนี้สีแดงก็ยังมีอยู่นะคะ The red one is still good produce good The pink one good But today Today มันเหี่ยวแล้ว เบลินดาดรีมเพอร์ซิมอนลูกครับนะคะน่ารักไหมคะเพอร์ซิมอนหลังบ้านออกมาทุกปีนะคะเดี๋ยวเราจะไปเอาแตงกวาไปทานวันนี้ทำลาบคะ่ะแตงกวาไปทานกับลาบขับเค้กไปไหนแล้ว นี่คือโหละพาที่อยู่ในพ็อดนะคะนีดอกไม้อยู่ข้างๆโหละพาด้วยก็แยกจากอันนี้ออกไปปลูกอันนี้ปลูกมาจากเม็ดนะคะก็จะขึ้นช้าหน่อยทานข้าวไปก็ <Okay. S 1> o inside ไปทานข้าวกันไปครับเค็ก Go inside เนี่ย Go inside ย่ไปร้อนแล้วลูกร้อนแล้วไปเข้าบ้าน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 แอร์พิมันโกอินไซต์โอ้อะพี่ทิฟฟี่